เก็บเห็ดอีกแล้วมื้อนี้เก็บเห็ดอีกแล้วมื้อนี้สิพาสองยายมาเก็บเห็ด เก็บเห็ด
เก็บเห็ดจังไดเนี่ย
เก็บเห็ด สิพาสองยายมาเก็บเห็ดเอาไปกินประเทศไทยของฝากจากสวีเดน ไปเริ่มมาดูมาเบิ่งผลงานเฮาว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใด ตามมาค่ะตามมา เบิ่งสุดเก็บเห็ด เบิ่งสุดเก็บเห็ด แอรี่เป็นตะบินมาเกาะอันแอรี่อันอหย่างเกาะบางเห็บแอรี่เป็นตะบินมาเกาะดี สุดเก็บเห็ดนะ นี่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 เอาเก็บเก็บเก็บนี่เขาเรียกว่าเห็ดซันซบเห็ดทรายผึ้งทราย
อ๋อ
นี่แหละมันอร่อยมากถ้าเราตัดแล้วมันก็สิเป็นสีอันสีม่วงม่วงสีแหล่
เก็บได้แล้วก็ตัดขาออก
ใช่ใช่เสร็จแล้วเราก็เอาอันไปต้ม นี่แหละของแสบของแสบแสบก็เผิงง่ายเผิงหวานอีก
อือฮึ
นี่แหละเขาเรียกว่า
โอเคตามไปอีก
ซันซบ ไปต่อค่ะ
เนี่ยตัก
แบบนี้แบบนี้นะเขาเจ้าเอื้อนว่าเผิงเนย บางคนก็กินบางคนก็บ่กินแต่ว่าอันนี้นะมันเฒ่าแล้ว
ต้องเข่าแล้วทีนี้
ใช่เฒ่าแล้วเกิดหลายแห้งเผิงเนยนี่กระจายไปทั่วประเทศ อยู่เดินเฮียนก็มี เฮ็ดนาแลเฮ็ดนาแลแม่นบ่นี่ เนี่ยมีห้อยจังสี่แสดงว่าเฮากินได้บ่ โอ้กินได้กินได้ แต่ว่า บ่เคยกิน นี่ บ่เคยกิน อืม เฮ็ดนาแล เนี่ยแต่ว่าห้อยทากกินเพิ่นว่ามันกินได้นี่ตัวทาก หลักฐาน อืม กินได้กินได้ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะโอ้ยดอกสวยอยู่เลยเจอทากอีกแล้วทุกคน อืมงามค่ะ เก็บจ้า นี่ดอกนมไปเลย ค่ะอยู่บ้าน ป๊าดสวย สวยมากทุกคน นุ่มมาก เลิศ มีดอกหนึ่ง โอ้ดอกนี้ใหญ่มาก เอาไปฝากไทยแลนด์ทางไทยแลนด์ถ้ากินเด้อเก็บเห็ดไปฝากอยู่ ดอกนุ่มน้อยแต่หักตะเอะตะแอะโอ้ สวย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  เพิงซ้ายเพิงซ้ายสั่นซบ ปาดมาหาง่ายแต่หาเห็ด เกิดมากกระเถาหลวดปาดกินเบิดหมู่บ้านกับบ่เบิด ง่ายค่ะ เก็บน้ำหนทาง ไม่ต้องไปไกลค่ะ คุณน่ะ ป๊าด อันนี้เขาเรียกว่าผึ้งหนึ่ง อันนี้หนุ่มๆอยู่เก็บได้ นี่ สวย
อย่าออกให้กัน
ว้าวว้าวว้าวอู้หู อู้หู อู้หูขาใหญ่ๆ เก็บจ้า ผึ่งไง ดอกเดียวกับแกงอิ่ม โอ้ของแท้ไม่ต้องหายากนี่บอกว่าแล้วบอกแล้วว่ายากหนทาง โอ้เลิศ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  หนุ่มๆอยู่เลยพุ่นนะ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  อุ้ยหนุ่มๆอยู่ได้เลิศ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  อู้อันนี้ดอกไงแก่แล้ว เราจะต้องเดินตามทางนี้ทุกคนว้าว ถึกใจถึกใจอู้นั่นรถจอดอยู่หัน เฮ็ดอยู่นี่ เลิศ <laughs> ทางนี้ อย่ามาทางนี้บ่มีดอกไปทางอื่นขี่อยู่ <laughs> อย่ามาเด้ออย่ามา ไปทางอื่นทางนี้บ่มีดอกบ่มีหยังเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พ่อเฮ็ดดอกใหญ่ตี
บ่มีบ่มีบ่มี
โอ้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  มาแล้วว่าต้องขี่ตัวกัน
<laughs> เลิศ เลิศมากเลยทุกคนโอ้ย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 
โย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 
ผึ้งขาลายผึ้งขาลาย นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง ยางหนทางนี่โอ้ง่ายค่ะ เก็บเก็บเก็บขาเง่าค่ะ แบบนี้เรียกว่าผึ้งขาลายค่ะ ใกล้ๆกันเก็บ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 อืม มีซันซุปโอ้ยเก็บเก็บเก็บหยาดแม่งกินอีกแล้วห้อง ยังงามอยู่หนุ่มๆเดินตามทางแล้วเราก็จะมาเจอกัน Karl Johan Johan Karl Johan นี่นี่นี่ข้างหนทางอู้ยเลิศอีหลี ว้าสวยงามขา <laughs> อู้ยเห็ดแดง
ป๊า ดอีพ่ออีแม่
อู้ย บ้านเฮาดอกน้อยๆบ้านนี้ดอก โคตรใหญ่
เจ๊กจะ เบิ่งซื่อๆดอกขอชมบ่เอาดอก
<laughs> พอจุดอยู่เทิงดอกบ่ล่ะ
เรามาเจอตอนแก่
พอจุดอยู่เทิงดอกบ่
ผู้นี้บ่บ่เก็บเด้อผู้นี้เบิ่งเสือเขามาเขามาดูแลคนเก็บ พี่บัว
ถ้ามีแบบนี้ถ้าเป็นจุดๆแล้วมันกินบ่ได้
เออ
มันอาจจะเป็นคู่แฝดถ้าจะเก็บอันนี้ต้องระวัง
เอออันนี้กินได้ค่ะแต่เอาจักหน่อยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวฉัน
บ่
จัก
จะถามพวกเธอ
เอา
เอาจักดอกเนาะ
บ่เอาบ่กิน
เอาจักดอกซะเนาะ ดอกเดียวเนาะ
มันมีถาก <laughs> มันมีถากกินวะ
กินจ้า
เออ ยา
เที่ยงเจ้าเฮ็ดหยัง เอาก็ซิม ซิมเห็ด
ซิมมากินได้ปะ
ซิมเห็ดมามันกินได้บ่นั่น
สั่นแง่ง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 ของมัน
เขาบ่ให้ซิมแบบนั่นเขาเอาไปต้มที่เขาเออ
เด้ เอาก็เห็นว่ายายจันเขาซิม
อ๋อซิม
เออซิมก็ยังยายจัน
พก โอ้ย
เงือดไหล
นี่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่นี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 ่ลูกมันนี่ เอาเก็บเก็บเก็บ
ปูดอีพออีแม่เห็ด ปูดอีพออีแม่เห็ด กินเบิดหมู่บ้าน แต่ว่าเราไม่เก็บค่ะเพราะว่ามันแก่แล้ว Karl Johan Karl Johan Karl Johan ถอนเอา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 ไปต่อค่ะ ถอนเอาถอนเอา บอกแล้วว่าเธอจะเกิดง่ายมากข้างถนนเลยค่ะอยู่หวานของแม่ <laughs> เก็บเอาเก็บเอา มื้อนี้พายายๆไปเก็บเห็ดได้หม้อบักใหญ่หนึ่งแต่ว่าต้มแล้วยุบต้มแล้วแล้วก็สิเอาไปล้างดีๆแล้วแล้วก็ต้มอีกแล้วก็แพ็คใส่ช่องแข็งไว้แล้วแล้วก็ เดินทางไปประเทศไทยจ้า ฝากไปประเทศไทยเด้อของฝากจากเมืองนอก เห็ดเผิงสามชนิด เผิงทรายเผิงเนยเผิงหวานรอกินนะคะ ฝากยายบัวไป ของฝากจากเมืองนอกเห็ดเผิงสวีเดนแซ่บๆยั่วๆจ้า